โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเป็นสุขุสุขคนเด้อมาพบพ่อกับน้องเหลอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอากบมาที่ว่าไอ้ธงเพิ่นลงไปจับในอ่างเพิ่นนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเอามาให้แม่เพิ่นป่นกินเนาะแล้วก็สิแบ่งไปให้ทางไอ้ธงเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ทางน้องเหลก็ขี่รถทางไอ้ธงเพิ่นมาเพราะว่าไปนำไอ้ไอ้ธงเพิ่นเมื่อเช้านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องไปเตาถ่านเพิ่นเลยเนาะ โดย ว่าตัวทางหลังบ้าน บางคนก็เอิ้นว่าข้างบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางน้องแหลนกับแม่เลยเอิ้นว่าหลังบ้านเพราะว่า มันเป็นทางหัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย ตอนนี้กับแม่เพิ่นกำลังต้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง กบนะก็ได้ สี่โตจับมาสี่โตแล้วก็ปิ้นบักหุ่งมาพร้อม อันนี้ก็หัวสิงไข่ ตัวนี้ยังบ่มีแนวมัดเนาะพ่อแม่พี่น้องมีสิหาแนวมามัดอยู่ อ่ะโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลย อืม โอ้ อ่ะสบายดีน้องลิน
สวัสดี
เออตัวเบิ่ง ต้มแล้วเนาะตอนนี้พ่อแม่พี่น้อง ว้าผู้ผดบังแห้งๆ ต้มมะเขือใส่พร้อม แม่ต้มจากโตลิน สี่วะ หากระต้มเมื่อกี้นี่เนาะพ่อแม่หากระต้มเนาะพ่อแม่พี่น้อง
แม่มันสุกแล้วได้นี่
ตำบิดว่านั่น
ลูกก็มันบ่ทันเปื่อย
ตำบิดว่านั่น
เปื่อยแล้วเด้
แข็งอยู่
เด้หากอันนั่นน้องลินถ้ามันบ่เปื่อยนะมันอันนั่นได้
โอ้ยนาดอนมาพันอยู่พี่ดอน
ไผบักลุกๆ ตำบิดว่าอันไอ้ธงเพิ่นว่าเห็นเราได้กินแกงบ่หรือว่าแนวใด มาก็เลยตกลงว่าป่นเอาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตำบิดเว้าก็ไม่ทงว่าสิแกงบ่หรือว่าสิป่น
เห็ดเห็ดแจ่ว
ก็เห็ดเจียวกบมาแล้ว
แล้วก็พักครัวเอา
อืมขัวก็ได้บ่แม่
เอออีแม่เห็ดนะแซ่บได้ขัวนะ
เป็นยังไง
อืม
แม่เห็ดไหม
อ่ะสบายดีแม่
จงไว้ จงไว้สองมือก็ยังบ่บุ
หมดแรงกูแล้ว สบายดี
ยังอยู่บ่สะกบนะ
ยังเล่น
เออ
แล้วก็จี้จี้แล้วก็พักครัว
อืมขัวก็ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องขัวแห้งแซ่บ ปลาพี่เชียงในนี่ปลาคอ
อืม
ในนี่กับ ปลายังหลายโตอยู่กบนี่นะ โอ้
แม่ขัวเด้อแม่
กบนำไม้ทงเพิ่นนำแล้วก็ กบแม่เพิ่นซื้อบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าเขาเจ้าเอาให้ ตัวบักใหญ่นึง ทางไอ้ทงเพิ่นว่าตอนแรกก็เพิ่นสิจับไปให้แม่แม่เฒ่านำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ กินเขียดเห็นเพิ่นแกล้งอยู่มื้อนี้ก็ได้ เพิ่นแกล้งเขียดกินแม่เฒ่าเพิ่นก็ได้ ถมทานหือ
เอ้ยแหละ อยากให้น้ำในทุ่งนาบกเดี๋ยวน้อยสิไปไงเขียด
อืมเอ้ยก็คือกันหั่นแหละ ไงเขียดม่วนๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอาไม่นะเขี่ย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 นั่นออกเขี่ยขี้ดินออก
เขี่ยอัน เขี่ยขี้ดินออกนะ
แล้วก็เอาแค่เฮ็ดแล้วเอาเนี่ย
เอ้ยแหละเขียดอันบ่แม่น อันง่ายตอนนั้นนะเห็นงูนำ
ยังบ่ค่อยเปื่อยปานใดผู้ โดนเติบเพื่อสิเปื่อยเนาะ
โอ้ยอย่ามาสอบ
กำลังต้ม
ไปเฮา
ไก่น้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ จักหน่วยหาหน่วย หาโต ก่อนบอกกับคนมาไว้อยู่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวก่อน
แท่งนี้ก็ยังบ่ได้ค้นไปใส่เถื่อเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ยังเป่งน้ำใส่ก่อน พอได้อาบกับได้เป่งใส่หลายปานใด ยังบ่ได้ย้าย อันนี้ก็แตกถอนี่ก็พู น้ำมันซึมออก หา สังกะสีมาขังไว้แล้ว มีแต่ไม้สังไพกองไว้อยู่นอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง คนเข้ามาตอนนั้นก็มีแต่คน ไม้แป้นนี่แหละเขามาไว้เพราะว่ามันยังก็ยังดีอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องยังใส่แนวอื่นได้อยู่ ก็ มีแต่ไม้สังไพนี่แหละเอาไว้แบบ แม่เพิ่นดังไพ่ เทื่อตื่นเช้ามาเพิ่นก็ออกมาเอาเนาะพ่อแม่พี่น้องไข่บนนี้แหละ ไข่บนนี้ออกมาเอา เอาสังกะสีเอาแป้นอิหยังขังไว้ แต่เอาไว้อยู่นอกไว้ดังไพ่ อู้ไก่คัน
อะไร เห็นว่ากระเจรดไอ้
ถามเอลินบ่ เอ้ยบ่ฮู้
เด่น
อ้าวมึงไปหาไงแหละ
ไก่นี่ก็ แจ้งแล้วก็ออกไปหากินอยู่นอกพุ่นแหละใครแน่ คือไก่แม่เฒ่าละว่า
ไปแหละ
เล็บอยู่แถวเฮือน
ไปแหละ
สอเวลากินข้าวก็ได้ยัง
อันอาจารย์เขาบอกว่า
สมุก
ให้พารณาเรื่องโทรศัพท์ ให้สิพารณาแนวใด
เอ้ยก็บ่ฮู้แล้วเนาะเอ้ยบ่เคยเรียนแบบนี้จักเทื่อ
สมุกไปสว่าง
พรรณนาอิหยังเอ้ยบ่ฮู้ได้ ดีอย่าเฮ็ดล่ะดิบ่เฮ็ดแนวนั้นนะ บ่เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อ
ว้าว ยิ่งหมูโพด
อ่ะป้าเปื่อยแล้วเนาะบัดนี้เปื่อยแล้วบ่น้องลินเบิ่งคักๆดู
เปิดแล้ว
เอาอัน เอาบ่วงนะมาจิกเบิ่ง
บ่หาเอาไม้เคลียร์แล้ว
คันจะคู่ บ่ คือบ่เอาบ่วง
มันไม่ พลังคือบักอ้ายคือบ่เปิด
โอ้ไฟก็ลุกขนาดเลย
เอ็น
เฮาอัดแล้วได้
มะเขือคนก็บ่มีเนาะสิใส่ตำบักหุ่ง <laughs> บาดบดบาดแดดเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บาดลมบาดหนาวอยู่ ต้มสีโต คือสิงไข่กะเหียน้องลินไปเก็บ อย่าเผาแม่อันด้ามไม้นะด้ามมันผ้านะ แม่เพิ่นสิไปปรุงมาบัดนี้
อร่อย
ใส่
ดอนอย่าเขียนดอน
มันเปื้อนได้ค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวก่อน
เปื่อยแล้วบ่แม่
อืม
บ้านตรงเขาเห็นไม่ใช่
เข้ามาทางในอยากมืดๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าเว้าดังไรดี เก็บในจอกนะลินขโหลอยู่
แม่สิพอกินบ่แหละ
ค่ะคุณครูค่ะ
เอ้าทางเจ้านั่นเด็ก
สี่โตพุ่นเด้อค่ะ บ่ว่าบ่พอกิน <laughs> ดีมันเปื้อนนะอย่านอนลิ้นล่ะ ตึม
ไม่เสร็จแล้ว
โหมันก็ใช่ไม่ใช่กันยา
บ่ใส่กระยะหัวมัน
กวน คือ คือไปคือไปบ่ไกล อุ้ยนะผับนะ ผับเองกู เอาอย่าเฮ็ด
เจียวสองตัวมันเจียวเบิด
เบิดหันแล้วแล้ว
แม่ แม่บอกกระดูกขา
ควรบอก ไปอย่างนี้ได้เลย
คนได้
ก้อยอันนั้นน้ำมันใส่บ่บัดนี้แม่น้ำน้ำซุปมันนี่ ป้าหอม ใส่หลายปานใด
พี่ดักบอกไปแล้ว
ใส่บ่
บอกว่าอะไร
โอ้
หยิบออก
ปรุงบัดนี้ พอดีบ่
อืม
อ้ากู
มันไม่ใช่ใช่ปะ
ฮะ
ไม่ใช่ใช่ปะ
ใส่กระปุกอันนั้นเจ้าหั่นเด้
พวกเขาลิ้นใช้แก้วไปแล้ว
เลยบัดนี้
อืม กินอยู่นี่อันนี้
เออตัว เห็ดแล้วแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้ สี่โต กบก็ได้ อ่าโดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้กะทางน้องเล็กก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนกะมื้อนี้กะ เอากบมาให้แม่เพิ่นป่นเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยเนาะจากคลิปนี้ทางน้องเล็กก็สิขอลาไปก่อนก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องเล็กตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณา โดยขอบใจหลายๆจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี
เอาไปใส่แก้วสำหรับ